อ่ะ น้องลอย อ้ายสิถามอีกเทื่อหนึ่ง แบบว่ามื้อนั้น มื้อเมือเฮือน มื้อทำอิด มื้อที่ว่าเจอกันกับเอื้อย มื้อแรกบ่ มื้อ
มื้อแรก
ตั้งแต่เพิ่นมาจากบ้านผัวเพิ่นบ่
โดย
มื้ออันเจ้าเมือ มื้ออันอ้ายเมือหา อ้ายเมือแล้วสวนทางกันกลับมานะ
โดย
เป็นแนวใดนาทีที่ว่าเมือเห็นเอื้อย
บ่ได้เป็นแบบใด
บ่ได้เป็นแบบใด
โดย
<laughs> เอ้า ย่านว่านะ ย่านว่าคิดฮอด เห็น
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่
โดย คิดฮอด คิดฮอด
ครับ สบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เพียงเนาะ เบิดสมองสุบอน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่ง พบพ้อกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็แวะเวียนมาทางบ้านทางเฮือนของน้องลอย ห่างหายกันไปนานเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเวียงบ่ได้เข้ามาทางนี้หลายมื้อเติบ 4-5 มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง FC เนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ได้ก็เข้ามาเบิ่งมาชมนำกัน FC ฮักแพงที่เคารพรักเนาะเพียงเนาะ ยังบ่ได้เอาไปอยู่เนาะ เสาเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย มายังเหี่ยวเหี่ยบ่น้องลอยนี่ คืออันนั่นแท้บาดนี่ ป้า ตากผ้าห่มอยู่นี่เลยบาดนี่ แต่ก็บ่มีเชือกบ่ผูกมัดใช่นี่เนาะ ยังอยู่เฮือนดังเก่าดังเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ถอดเกิบก่อนพี่น้องเอ้ย จนเปื้อนตกขี้ตมกินนี่พี่น้อง เกิบก็เปิ้นบ่เป็นแต่เอาตกขี้ตม บ่าวจ่อยก็ตกน้ำ บ่าวเวียงก็ตกขี้ตม น้ำห้วย โอ้ย เอาแล้วบาดนี้ คือเงียบเหงาแท้เด้บาดนี้ สบาย โดย เด้อ ยังจื่อกันอยู่เนาะ บ่ได้มาหลายมื้อกะ
โดย
ยังจื่อ เด้อ จื่ออยู่ คิดฮอดอยู่บ่ บ่ได้มาหลายมื้อ
คิดฮอด บ่ได้มา คือบ่เห็น
บ่
คอยเบิ่ง
ฮะ
เบิ่งคือบ่เห็น
รอถ่าอยู่ติ
รอถ่าก็บ่เห็น
บ่เห็นมาจักเทื่อบ่
บ่เห็นมาจักเทื่อ ผัวข้อยคิดฮอดคือกัน
บ่ ผัวเจ้าว่าบ่ ถามหาบ่
โดย ผัวถามหา
เออ เราไปไสเด่น
คือบ่ บ่าวเวียงคือบ่เห็นมา ข้อยได้ถามบ่จักเลย มีเวียกบ่
เออ มีเวียก เอื้อยน้องอันเพิ่นตาย
ตายอยู่บ้านเจ้าวะ
แม่น เอื้อย
โดย เป็นหยังคือตาย
เป็นพยาธินี่แหละ พยานี่แหละเพิ่นเสียชีวิตก็เลย
โดย
บ่ได้มาจนเท่าวิทย์งานเพิ่น
โดย
เป็นงาน
บ่หมดคือบ่ได้มาเนาะคือบ่เห็น
เพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
หึงแล้วคือบ่ได้มา
หึงแล้วบ่
เออ
มีไผแน่เข้ามาหามื้อนี้
บ่เห็น
บ่เห็นไผเลย
บ่เห็นไผเลย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
กินกับปลา
ปลา
โดย
ปลามาแต่ไส
เพื่อไปหาเหรอ
ผัวไปหา
โดย
เราก็ไปหาเด้
ไปใส่หมอง
เราซื้อมองบ่
โดยซื้อหมองไม้
เราไปใส่มื้อนี้บ่
โดย
ใส่แต่เช้าพุ
ไปเช้าพุ่นไปกินเลย
ไปหลายอยู่บ่
ลาย พอได้กิน
พอได้กินเนาะ
โดย
เราไปใส่ผัวเดียน
อยู่เฮือนเด้เฮือนป่า
เราไปเบิ่งมวยที่เรามักมวยบ่
โดย
เราเป็นนักมวยเก่าบ่
บ่จักเลยโอ้ย
เอายันว่าเราชกมวยกับเจ้า
บ่จักเลย บ่ลาวโทรมาบ่อาเวียง
มาอยู่เพื่อนเอื้อยเจ้า
โดยไปที่เช้านี่ ไปที่ค่ำนี่
เช้านี้นะ
โดย
เรามาสองคนมาจอยขี่รถจักรมา
โดย
มาสองคนกับเมียเรา
โดย
ข่อยก็เข้ามาแต่พุ่นแล้ว
โดย
มาแต่เฮือนเอื้อยเจ้าพุ่นนะเฮือนอายเจ้าพุ่นนะ
โดย
แล้วก็เลยมาพี่เข้าไปทางพุ่นนะโค้งมาพี่สิเมื่อเลยบัด
โดย
ลูกก็บ่ได้นอนหังนอนอยู่อู่เนาะ
โดย
นอนแต่เฮิงบ่
นอนแต่เฮิงเลย
ฝนตกแห้งบ่2-3มื้อ
แห้ง
น้ำเต็มบ่ได้น้ำถัง
เต็ม
เต็มมาแล้ว
อาบอยู่นี่ก็ได้อาบอยู่นี่ บ่ได้ไปอาบ
บ่ได้ไปอาบพุ่นบ่เดียน
น้ำใสอยู่หั่น น้ำกินอยู่หั่น
ได้หลาย ปลาโคบ่ได้หลายบ่ละใส่หมองได้แต่ปลาขาวบ่
โดย ได้หลายนะ
ได้เล็กน้อยเนาะ
โดยพอได้กินน้ำลาย
เป็นหยังผ้าคือว่าเอาออกมาหาตากมันยัง
ทั่วแหละตาก
นะ
ตาก
มันเป็นหยัง
อีกนี่เหี่ยวใส่
บุญมีเหี่ยวใส่บ่
โดย
โอ้ บุญมีเหี่ยวใส่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยตาก มันถึกน้ำพ่นหัวอยู่บ่
หัว
หัวใช่
หัวอยู่นี่เลย
บ่มีไผเข้ามาหาเดี๋ยวนี้เนาะช่วงนี้เนาะ
บ่มีบ่มีไผ คือบ่เห็น
เหงาบ่
เหงาเลยเว้ย
<laughs>
โอ้ย บ่ได้ไปหึงแล้วเจ้าใช่ไหม
เนาะเจ้าก็บ่โทรหากันวะ
โอ้ยบ่มีเบอร์ไผ
ช่างบ่มี
ไปไส มีนะ
เบอร์มีอยู่เบอร์ข่อยนำ โทรศัพท์นะ
นี่
มีอยู่แล้ว
เพราะผัวข้อยบ่เห็นเบอร์เจ้า บ่มีนะเบอร์เจ้า
เบิ่งข่อยสิกดเข้าเบิ่งลองเบิ่ง
บ่มีนะ โทรมันบ่ติดมันสิเฮ็ดแนวใด
19735517 โทรเอาเบิ่งเลยมันสิติดบ่ ลองเบิ่ง ลองเลย ฮะมันยังติดจ้ะ
ติด
จื้อไว้เด้อนี่เด้อ
โดย
จื้อมันคำ
ผัวข้อยแฮ่งจื่อจำบ่ได้
บ่
ผัว จำบ่ได้ ไปบ่มีว่าเบอร์บ่าวเวียง บ่มีนะ
บ่ได้จังนะ จื้อไว้
บ่มีบ่มีเจ้าจดเอาไว้
อ่ะไว้น้ำหันแล้วเป็นยัง
เบอร์บ่าวจอยมีแล้ว
ฮะ
เบอร์บ่าวจอยได้แล้ว
ได้แล้ว
โดย บ่าวหมดเดี๋ยวบ่มีนะ
บ่มีบ่
บ่มี
โอ้มีชงเขียวเนาะ
อิหยัง
เวียงใส่มีชงเขียวปันอะไรเด้อ
ประ ธานเกิ่งนี่ฮะคือว่าได้
เขียวเด้อ
เสื้อผ้าอันมาได้เลยยังสิอยากให้ปั้นให้อยู่ ฮะ
เขาคือหึงแท้บ่ไอ้เวียงคือบ่เห็นมาคือสิน้อยคนตาย
โอ้
มีชงเขียวเนาะ
บ่
โห
ถ้าเอาก้อนเห็นว่ากัน
เบิ่งกว่าสบายดีป่ะลุงแม่บุญเพ็ง
สบายดีก่อน
ไป
สวัสดี
สบายดีลูก
ไป
เออมาสิชอบไป้
เอ ยน้องเอ้ย มาแต่ใช้เดี๋ยวนี้
เอาเลยบ่มาที่เบิ่งหนัง
เบิ่งหนังคือคือเบิ่งมวยแท้เบิ่งหนังกะ ฮะ
เบิ่งมวยเบิ่งนำมันแหละ จากคนมามื้อนี้นะ
โตโต
จะค้นจ้ะเจ้าเห็นจะค้นจ้ะ
เดี๋ยวเกิดได้ไกลใช่หรอ
หลายคน
เกิดดูเสือ
ของคอยบอกว่าเมื่ออยู่บ้านมันเด้อมันเป็นคอยสิออกหนาวเด้อ
ไผสิออกนะ
ว้าพื้นลุงคอยวานนี้
อันนั้นบ่ข่าวสารเพิ่น
โดย
ฟังเบิ่งมือใหม่พุ่นแหน่คำมาคำผ่านมาทางนี้แล้วสิแก้ให้เพิ่นกับผลบ่ตก
แก้
โดย
ค่อย
อะไรบอกอันนะอัน
แม่น
จักสอบ
อ้าวเข้านี่แล้ว เราบ่มีรถมาเอา เราอะ เราบ่มีรถมาเอา
จะกโมงละ
ຫຼາຍມື້ບໍ່ເຫັນມາເນາະ.
ຮະ?
บ่าวเวียง
ຫຼາຍມື້ ເນາະ ບ່າວວຽງ
ຫຼາຍ ມື້ແລ້ວຄືບໍ່ເห็นມາ.
ຈົນຂ້ອຍຢາກລົງຊື່ແລ້ວ.
ລົງຊື່ແລ້ວ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ລົງເນາະ.
ເນາະ ບໍ່ຊ້ຳຮອດນ້ອງດອຍ.
ໂດຍ.
ນີ້ລົງຊື່ກັນເດ້. ໂອ້ຍ ເກິ່ງນີ້.
ອ້າວ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ບ່າວໝົດເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ລືມ.
ບໍ່ໄດ້ລືມບໍ່? ຍັງບ່າວຫຍັງອີກເຈົ້າລືມ?
ບ່າວພະ ຂ້ອຍລືມ ບ່າວຫຍັງ?
ບ່າວລິ.
ເອີ ບ່າວລິ.
ໄດ້ບໍ່ໝົດບໍ່ໄດ້ມາບໍ່? ລືມໄດ້ ຖາມເກົ່າ.
ເບິ່ງແນ່ວ່າຈ່ອຍເອີ້ນເຈົ້ານະ. ບຸນເພັງນີ້.
ບໍ່ຕົກດອກເນາະເຮີ້ຍ.
ບໍ່ຕົກບໍ່?
ບໍ່ຕົກດອກ. ແດດແບບມື້ນີ້. ເດີ
ແດດຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ມື້ຄືນນະຕິຕົກຊະ.
ບັນຍາກາດງຽບເຫງົາເນາະ ນ້ອງດອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເດີ ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່ານັ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວານນີ້ມີໃຜເຂົ້າມາຫາໃຊ່?
ບ່າວລາວ.
ບ່າວລາວ ບ່າວຈ່ອຍນີ້.
ໂດຍ.
ບ່າວຈ່ອຍມາເມື່ອວານນີ້ກະ
ມາ.
ມາຄູ່ມື້ບ່າວຈ່ອຍເນາະ.
ມາຄູ່ມື້. ບ່າວລິຄືບໍ່ເຫັນ ບ່າວໝົດ.
ຈັກເພິ່ນແຫຼະ ເພິ່ນມີວຽກ.
ມີວຽກ.
ເພິ່ນມີວຽກໄປທາງອື່ນ.
ໂດຍ.
ວຽກໄປພຸ້ນແດ່ ໄປພີ້ແດ່ ຄືກັນກັບຂ້ອຍນະ ມື້ໃດມີວຽກ ໂດຍ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ມາ.
ໂດຍ.
ມື້ໃດບໍ່ມີກໍມາ.
ມາຄືເກົ່າ.
ມາຄືເກົ່າ.
ຢ້ານເຈົ້າຄືບໍ່ໄດ້ມາ.
ຫຶ?
ຄືເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາ.
ເຈົ້າຄິດວ່າຂ້ອຍບໍ່ມາເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ
ຂ້ອຍຄິດແນວນັ້ນ.
ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນເຫິງໃນ ຄິດຮອດແດ່ແຫຼະເນາະ.
ຄິດຮອດເລີຍ.
ເບິດ ກິນເຂົ້າເບິດແລ້ວບໍ່?
ໝົດເລີຍ.
ຮະ?
ໝົດແລ້ວ.
ເຂົ້າເຈົ້ານະ?
ເຂົ້າຂ້ອຍຍັງຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ໃນພຸ້ນ.
ຫ້ວຍ ດຽວວ່າເບິດເຂົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາສີ່ຫ້າມື້ ເບິດຊ່ອງຊອບນະ ຂ້ອຍຕົກໃຈເດ້ຂ້ອຍ.
ຂ້ອຍເອົາໃຫ້ນ້ອງແດ່.
ຮະ?
ນ້ອງໄປເອົາເຂົ້າເມື່ອວານນີ້.
ນ້ອງເຈົ້າ?
ໂດຍ ເອື້ອຍພໍ່ມັນມາ.
ອໍ ເອື້ອຍເຈົ້າມາຂໍເຂົ້າຢູ່ພີ້?
ໂດຍ ມັນຊິໝົດແລ້ວ.
ເອື້ອຍມາຂໍນຳ.
ແບ່ງໃຫ້ເອື້ອຍແດ່.
ອໍ
ເອື້ອຍອຶດເຂົ້າ ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ເຈົ້າໄດ້ແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນ?
ໂດຍ.
ອໍ
ມາຂໍນຳ.
ເພິ່ນຍ່າງມາຮອດພີ້ບໍ່?
ມັນຍ່າງ.
ຮະ?
ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ຍ່າງເອົາ.
ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ຍ່າງລັດມາພີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຊິແມ່ນມື້ເພິ່ນໂທຫາຂ້ອຍຫັ້ນຈັກບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຈົ້າແບ່ງໃຫ້ເນາະ.
ແບ່ງໃຫ້ ປັນກັນ.
ປັນກັນກິນເນາະ.
ໂດຍ. ຂ້ອຍບໍ່ມີຄືກັນເລີຍ. ຊິເຮັດແນວໃດ?
ເຮັດແນວໃດເນາະ?
ໂດຍ. ເງິນເດ້ບໍ່ມີ ເຮັດແນວໃດ?
ຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ມີ ຊ່ອຍກັນ.
ຊ່ອຍກັນ.
ຊ່ອຍກັນກິນຄົນລະເລັກຄົນລະນ້ອຍ.
ໂດຍ.
เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
ແຮງໝົດອັນນີ້ ຈັກຈັ່ງໃດບໍ່ ໄປຫາເງິນບໍ່ເປັນ ຫາເງິນ ແຮງໝົດເຂົ້າ
ຂຸດເຖິງอยู่บ่จิโร่นะเจ้านะ
ຈິລໍ
ขุดเป็นอยู่บ่
ໂອ້ ຂໍຍາກ
ย่านหยัง
ຢ້ານລູກນ້ອຍແລ້ວ ບໍ່ມີ
ยากลูกน้อย
ໂດຍ ມັນຍາກ
เอาสมมุติว่าผัวเอาลูกนี่เจ้าหาขุดจิโร่นำแถวป่าแถวโลนนี่
แถวป่า
ขุดเป็นบ่ แถวไกลนี่
ຂ້ອຍຂຸດເປັນ
ได้อยู่เนาะ
ໄດ້ ຂຸດອີກ ພໍກຸ້ມກິນນະ
ขุดพอได้แต่กินเนาะ
โดย ພໍກຸ້ມກິນນະ.
มันพอจะได้ขายเนาะ
ພໍໄດ້ຂາຍ ພໍແຮງ
โอ้
ພໍໄດ້ເຂົ້າກິນ โอ้ย ພໍແຮງແລ້ວ.
ถือว่าเติบหนึ่งเนาะ
ໂດຍ.
ยากอยู่พี่น้องเอ้ย
ມັນຍາກ.
มื้อนั้นเพิ่นอดข้าวหิวข้าวแฮง เพิ่นได้ป่วงมาพี้ติ
ໂດຍ. ຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳ.
หิวข้าวหิวน้ำ เฮือนลาวแฮงบ่มีหยังแล้ว เฮือนลาวแฮงอันนั้นแหละ
ອ້າວ ຂ້ອຍຊິມີຫຍັງ ເຮືອນຂ້ອຍແຮງບໍ່ມີຫຍັງ.
มายังสังกะสีเอาขึ้นไว้นี่บ่
ໂດຍ. ຮົ່ວແລ້ວ ເອົາໄວ້ ຂອງອ້າຍເພິ່ນອັນນີ້ ບໍ່ແມ່ນຂອງຂ້ອຍ.
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
ໂດຍ.
ยากนำมีข้าวมีน้ำ เอาเข้าไว้ในบ่องนอนพุ้น เอาไว้กระถางบ่
ເອົາໄວ້ກະຖາງ.
ใส่กระถางเมี้ยน คนบ่ค่อยเข้ามาหลายปานใดช่วงนี้เนาะ
ບໍ່ເຫັນ.
บ่เห็นแล้วเนาะ
ບໍ່ເຫັນຫຼາຍ. ເຊື່ອ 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 ເຊື່ອ.
จักคนมาหาวาน
ເຊື່ອ ບ່າວຈ້ອຍ ບ່າວລາວ ສາວໄລ.
เบิดเท่านี้
ໝົດເທົ່ານີ້.
กินข้าวกับปลา ปิ้งกินบ่ คือแกงกิน
ແກງເອົາ.
แกงเอา
ໂດຍ.
ใหญ่แท้บ่ ปลาซิวบ่
ໃຫຍ່ສ່ຳນີ້.
ส่ำฝ่ามือนี้
ໂດຍ.
โอ้
ສ່ຳນີ້.
เออ ปลาหยังอัน
ປາຄໍ່.
ปลาค่อ
ໂດຍ.
ปลาค่อคือเป็นแบบนี้
ເອົາ ປາຄໍ່ແບບນີ້ແຫຼະ.
ปลาค่อว่าเป็น
ຕົວນ້ອຍໆແທ້.
ว่าส่ำแขนนี่ปลาค่อ
ຕົວນັ້ນກໍໄດ້ ສ່ຳນັ້ນກໍໄດ້.
ปลาขาวหั่นบ่
ປາຂາວຫັ້ນ.
เออ เนาะ
ປາຂາວນີ້ສ່ຳນີ້ ຕົວໄດ້ ນ້ອຍໆ.
ແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້
แกงแค่หน่อไม้
โดย
แกงใส่หน่อไม้พี่น้องเนาะ
โดย
ยังมีทหารขึ้นมาอยู่เนาะ
มี
โอ้บ่ได้เอาซอกขีดบ่ใช่
บ่มีเงินซื้อนะ
อย่าเว้านะน้องดอย
เงินได้หมดสิเฮ็ดได้
มีแต่ว่าบ่มีเงินตลอดเจ้าเก็บไว้ยังเงินน่ะฮะ
อ้าวหมดแล้วได้ซื้อไก่
ฮะ
ซื้อไก่กิน
ซื้อไก่กิน
โดย
เบิดเลย
หมดเลยถามผัวข้อยว่า มีข้อยเขตข้อยซื้อ
ซื้อแต่ไก่ซื้อแต่ไก่แล้วเงินจนเบิด
เงินได้หมด ซื้อแต่ไก่กิน
โยมีแต่ให้ผัวแล้วไปหาการกบการเขียนบัด เราบ่ได้ไปบ่การกบคือเก่า
ไป
ไปอยู่
ไปอยู่
ได้บ่กบ
ได้แต่มันบ่หลาย
ได้หำบ่หลาย
โดย
เอานมให้ลูกกิน
คือน้อยๆกบนี่ส่ำนี้
กบตัวบ่ใหญ่บ่
บ่นะส่ำนี้ก็ได้
ซ้ำ2 นิ้วนี่ก็ได้แล้วกบ
โดย ได้ ตัวใหญ่ก็บ่ได้เฮ้ย
บ่เวียงจนตกใจคิดว่าเขาเพิ่นเบิด เป็นเพิ่นเอาเขาไปไว้ในพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นเอาเขาไปไว้ในพุ่น ก็ ยังอยู่เฮือน หลังเก่าหลังเดิมพี่น้องเพราะว่า
ข้าวได้สิหมดแล้ว
นะ
มันบ่หลาย
ให้เรานุ่งเสื้อให้ลูกแล้วกัน
มา โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยังบ่มี โครงการว่าจะได้เฮ็ดเฮือนเพราะว่า ถ้าบ่แม่นบิดยามฝนผู้พี่น้องเนาะ
โดย
ยามนี้ก็ฝนตกตลอด
ผัวข้อยว่าปีใดเนาะจั่งสิเฮ็ดเรือนบ่จักแหล้ว บ่จักนำเขา
อืม
ข้อยก็บ่จักคือกัน
ผัวจะเว้าบ่
โดย สิเฮ็ดบ่หรือบ่เฮ็ดบ่จักแหล้ว มันบ่เฮ็ด มันเฮ็ดให้มันแล้วซะ ให้มันพ้นวิตก่อน
ฝนยังตกอยู่เนาะ
โดย
วิดฝนพุ่นแหละ
ทางเฮ็ดได้
ถ้าฝนยังตกแบบนี้เพิ่นก็บ่กล้าเฮ็ดได้ผู้ใหญ่ผู้นั้นเพิ่นก็
โดย
ย้านมันลำบากเด้
โดย ผัวข้อยสิเฮ็ดให้มันแล้วได้เรือน บ่จักนำเขา ถามเบิ่ง
ຫຍັງມັນກະແພງຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແພງແຫຼະ ຂອງກິນ ຂອງກິນກໍແພງ.
ຫຍັງກະແພງ ເຮືອນຊານລານແປ້ນກະບໍ່ແມ່ນມັนຊິແລ້ວງ່າຍໆ.
ປະເອົານ້ອຍໆ
ປະໄວ້ຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ໄດ້ອັນປຽກບໍ່ເຂົ້າ?
ຢູ່ໃສ?
ເຂົ້າເອື້ອຍກັນ.
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ປຽກບໍ່?
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ປຽກແລ້ວ.
ໃຊ່ຄືບໍ່ເອົາໝອນໃຫ້ລູກໝູນ? ຢາກໃຫ້ແມ່ອຸ້ມແດ່.
ຂ້ອຍບໍ່ຄືໄປເຮັດນາເດ້ ບ່າວວຽງ ຂ້ອຍໄດ້ກິນໝາກແຕງນຳເຈົ້າ.
ເຈົ້າຢາກກິນໝາກແຕງ?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ມັນບໍ່ມີ ນ້ຳຖ້ວມແຖວນະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ວາງຂາຍຄືເກົ່າຊະ.
ໂດຍ.
ນ້ຳຖ້ວມແຖວແກ້ງກອກນະ.
ນ້ຳຫຼາຍນະ.
ແມ່ນ ນ້ຳຫຼາຍ ປົກກະຕິເຂົາຈະວາງຂາຍຕາມທາງ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ມັນຈັກນ້ຳມາແຕ່ທາງໃດກໍບໍ່ຮູ້ ຖ້ວມເບິດແຖວນະ.
ໂດຍ.
ມາມື້ໜ້າດຽວຊິຊື້ມາຕ້ອນດອກ ດຽວມາມື້ໜ້າດຽວຊິແລ່ນເຂົ້າມາທາງນີ້ແລ້ວຊື້ໝາກແຕງມາຕ້ອນ ຄິດຮອດໝາກແຕງເນາະ.
ໂດຍ. ເຫິງແລ້ວ.
ຕະຫຼາດນ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ເນາະ ບຸນມີເນາະ ຄິດຮອດໝາກແຕງບໍ່ບຸນມີ? ຮະ ເອີ ຫຼາຍມື້ແລ້ວທີ່ນ້ອງດອຍບໍ່ໄດ້ກິນຕິ?
ຫຼາຍມື້ແລ້ວ. ບໍ່ມີເງິນຊິເຮັດແນວໃດເຮີ້ຍ ຊື້ຫຍັງ? ຢາ ບໍ່ມີເງິນເລີຍ. ຢາກິນຊິເຮັດແນວໃດ ບໍ່ມີເງິນ.
ເສື້ອຜ້າໜ້າແພກໍເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ຫຼາຍຢູ່ລະວ່າບາດນີ້ ຄົນມາ ຄົນມາ
ຫຼາຍເດ້ ຂໍແບ່ງໃຫ້ເອື້ອຍແດ່ ເອື້ອຍບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
ແບ່ງໃຫ້ເຂົານຳ ເສື້ອຜ້າ ແບ່ງໃຫ້ເອື້ອຍນຳ. ຄະແນນວ່າໃສ່ແລ້ວມັນຊັກແຫຼະ ໃສ່ແລ້ວບໍ່ຊັກ ບໍ່ຕົບບໍ່ຊັກ.
ຊັກໄດ້ອ້າຍວຽງ.
ຮະ?
ຊັກໄດ້.
ຊັກຢູ່ບໍ່?
ນີ້ເສື້ອລູກນີ້ຊັກ.
ເອີ ນະ ຫົວຍິ້ມເປີຍໆໄດ້ບຸນມີເນາະ ບຸນມີນ້ອຍ.
ສົ່ງນີ້ເດ້
ບໍ່ ຊັກຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຊັກຢູ່ ເຫັນຄົນນະໄດ້ ເລີ່ມນັ້ນນະໄດ້.
ໂດຍ. ເສື້ອຂ້ອຍນຸ່ງອັນນີ້ກໍຊັກ.
ເອີ
ຊັກແຕ່ເຫິງເລີຍ.
ຕ້ອງຮູ້ຈັກຊັກແລ້ວບໍ ມັນຈັ່ງໃໝ່. ຖ້າເຮົາບໍ່ຊັກນະ ມັນເກົ່າເລີຍເດ້ ເຫັນບໍ່ເສື້ອອ້າຍນະ ມຶງນີ້.
ໂດຍ.
ຈົນຂາດຈົນຫຍັງ ອ້າຍຊັກ ມັນກໍຍັງໃໝ່ຢູ່. ຂາດ
ເອົາເສື້ອໃໝ່ເຮີ້ຍ.
ຮະ?
ເອົາເສື້ອໃໝ່ເຈົ້າ.
ເອົ້າ ມັນຍັງໃໝ່ຢູ່ ເຮັດໄດ້ຊະ.
ນຸ່ງແຕ່ໃໝ່. ເສື້ອລູກຂ້ອຍຊັກນະ ຊັກແລ້ວ.
ມັນຊັກມັນຫຍັງໄດ໋.
ເສື້ອລູກເອຊັກ.
ແບບນີ້ໄດ້ພາກັນຢູ່ເນາະ ໂດຍ ງຽບເຫງົາເນາະ.
ແບບນີ້ແລ້ວ ຄືບໍ່ເຫັນມາ.
ຄົນກໍໄປທາງອື່ນເບິດບໍ່?
ໄປທາງອື່ນໝົດ. ອອກນາ.
ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນານຳ.
ໂດຍ.
ນັ້ນ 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 ນັ້ນ.
ວານນີ້ນະມານີ້ ມາແຕ່ອ້າຍບໍ່ວານນີ້ນ້ອງລອຍ?
ໂດຍ. ອ້າຍຂ້ອຍແຫຼະມາເມື່ອວານ.
ລາວມາໄດ້ຫຼາຍ ລາວຍ່າງມາບໍ່?
ຍ່າງໄປ.
ຮະ?
ຍ່າງ.
ຍ່າງມາ?
ຍ່າງມາ.
ເອີ.
ບໍ່ມີລົດຖີບມາ. ມີລົດຖີບໄຄແນ່.
ມີລົດຖີບໄຄແນ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ຂີ່ລົດຖີບມາ.
ໂດຍ.
ໄກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄກແລ້ວ.
ໄກເຕີບແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນວ່າໃກ້ເດ້ ບໍ່ວຽງມາແຕ່ຫັ້ນມາພີ້ນະ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນນະ.
ຢ່າເຮັດແບບນັ້ນ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບລົງໄວ້ກ່ອນ ຖ້າວ່າຜິດພາດການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເນາະ ພຽງເນາະ. ໄດ້ກໍຢູ່ດີມີແຮງ ຍັງຄິດຮອດຄິດເຖິງຄືເກົ່ານ້ອງລອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະນັ້ນ
ຄິດຮອດແລ້ວ.
ສະບາຍດີນ້ອງລອຍ.
ສະບາຍດີ ບ່າວວຽງ.